นา
ค่ะ
คำถามก็คือว่าแล้วเรื่องราว ขอร้องทุกข์ว่ามันไปถึงไหนแล้วคะตำรวจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพลตำรวจตรีธิติราช ไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกนะคะเมธีรักพันธ์
ค่ะ
พันตำรวจเอกชยานนท์มีสติ พันตำรวจเอกทิวาโสภาเจริญนะแล้วทั้งหมดเนี่ยมีการแถลงข่าวเป็นเรื่องเป็นราวในวันที่ สิบสาม มีนา ดังที่เราได้พูดนะฮะเขาถามว่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าเราร้องทุกข์อะ
ค่ะ ว่าไปถึงไหนแล้ว
ว่าสามกรณีนี้เนี่ยตำรวจจะว่ายังไง แล้วรวมทั้งกรณีล่าสุดก่อนระเบิดวันเดียว
ค่ะ
ก็คือกระดูกอะที่พบในคลองพดุง
ค่ะ
แต่อาจารย์ก็คิดว่าคลองพดุงยังมีอีก ดูเหมือนจะเป็นวันที่สี่มิถุนายนใช่ไหมหนู
สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ได้เคยพบศพที่คลองพดุงกรุงเกษมมาก่อนแล้วนะคะ คุณผู้ชม โดยพบเนี่ยเป็นโครงกระดูกคนแล้วค่ะ คุณผู้ชม เหมือนกันเลย เป็นโครงกระดูกคนแล้วนะคะ ค่าถ่วงน้ำ อยู่ที่คลองข้างทำเนียบนั่นเอง สี่ มิถุนาค่ะ หน่วย อี โอ ดี นะคะ ระดมลงกันตรวจวัตถุต้องสงสัยค่ะท่านอาจารย์
อ่าแถมนิดนึง สี่มิถุนาก็แปลว่าหลังรัฐประหารนะสิ
ค่ะ
ยี่สิบสองพฤษภา
พฤษภามิถุนา
ถูกไหม ก็แปลว่าหลังรัฐประหารแต่กระดูกนี่มันนานแล้วนะคะ
เคลียร์พื้นที่ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเค
อ่า สภาพก็น่าจะยังพอเห็นเนี่ยนะคะ เป็นโครงแต่ไม่ถึงขั้นเป็นชิ้นๆแยกออกมาแบบที่เพิ่งเจอกันไปเมื่อวันที่สองเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ยังดูเป็นร่างเป็นโครงกระดูกมนุษย์อยู่ เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ก็ลงไปค่ะ ในการเคลียร์บริเวณรอบทำเนียบนี่แหละนะคะ ตั้งแต่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ไปจนถึงสะพานเทวกรม ในคลองพดุงกรุงเกษม ซึ่งพบวัตถุอันตรายหลายรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อต ลูกเหล็ก ลูกแก้ว ชนวนเครื่องจุดระเบิด สิบเก้า แท่ง ระเบิดพลุส่องสว่างที่ใช้แล้วหนึ่งลูก เครื่องฝึกระเบิดหนึ่งชิ้น ระเบิดควันที่ยังสามารถใช้งานได้อีกหนึ่งลูก แล้วก็ใช้ไปแล้วหนึ่งลูก กระเดื่องระเบิดที่ใช้งานแล้วอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ยังจะพบกระสุนปืนค่ะ ห้าจุดห้าหก มม ซึ่งเอาไปใช้ได้กับปืน เอ็ม สิบหก นะคะ ซึ่งยังไม่ถูกใช้งานสภาพสมบูรณ์อีกจำนวน เจ็ด นัด ปลอกกระสุนปืนที่ใช้แล้วขนาด เก้า มม อีกจำนวน สามสิบเก้า นัด ขนาด สิบเอ็ด มม อีก สี่สิบหก นัด ขนาด จุดสามแปด มม สามสิบหก นัด แล้วก็มีกระสุนปืนอีกหลายรายการ นี่คือสิ่งที่พบนะคุณผู้ชมคะ แล้วก็พบศพชายนิรนามถูกฆาตกรรมอำพรางยัดใส่กระสอบถ่วงน้ำ ต่อมาเนี่ยแพทย์เข้าตรวจกะโหลกชิ้นส่วนนะคะ เบื้องต้นนี่ยังระบุเพศไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่พบเจอที่คลองพดุงกรุงเกษมในวันที่ สี่ มิถุนายน ห้าเจ็ด ค่ะท่านอาจารย์
ค่ะก็
ซึ่ง
ก็เรียกว่าหลังทำรัฐประหารคำถามว่า แล้วเป็นยังไง ทำไมเงียบหาย
อืม
ก็รู้อยู่ว่าตรงคลองผดุงเนี่ย
ใครอยู่คะก่อนหน้านี้
เออมันเป็นการชุมนุมของใครแล้วใครก็เข้าไปไม่ได้ มันก็มีอยู่คณะ ของกลุ่มกปปสและพรรคพวกนั่นแหละ จะเป็นคปทจะเป็นกลุ่มอาจารย์จำชื่อไม่ได้แล้วเพราะมันมีหลายกลุ่มเหลือเกิน
ค่ะ
กลุ่มที่ของคุณจำลอง
ค่ะ
นะคะ ตรงนั้นนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งคืออยู่อยู่ตรงสะพานมัฆวาน
ค่ะ
อยู่ตรงสะพานมัฆวานแล้วก็ส่วนอันนี้คปทนี่อยู่หน้าทำเนียบ
ค่ะ
นะ ทีนี้คลองผดุงตรงนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นที่ที่พบนะซึ่งพบเรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันที่สองเนี่ย
ค่ะ
ก่อนหน้าที่มีระเบิดนะฮะก่อนหน้าที่มีระเบิดไม่ทราบมีภาพ วันที่พบในคลองผดุงตอนนั้นมีอีกไหมฮะ
ค่ะ มีภาพในส่วนของไม่ว่าจะเป็นปลอกเป็นกระสุนเป็นศพ ครบเลยนะคะ แล้วก็มีสภาพศพเนี่ยมีการห่อ ห่อพลาสติกเนี่ยนะคะ แล้วก็ยัดกระสอบคล้ายใกล้ใกล้เคียงกันกับศพก่อนหน้านี้ที่มีการโยนไปที่แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นอยู่ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนนะคะท่านอาจารย์ว่าถ้าเอามาผนวกกับการให้สัมภาษณ์กับกรณีพารากอนล่าสุดเนี่ย
อ่า
ที่บอกว่าแหมคนทำระเบิดจะต้องไปเกี่ยวกับมีนบุรีจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็สะท้อนว่ากลุ่มคนที่ทำระเบิดได้มันไม่จำเป็น ว่าจะต้องเป็นคนฝั่งเสื้อแดงเท่านั้น
ก็นี่ไง ศพที่พบเนี่ย นะฮะพบ เชือกไนล่อนมัดติดกับกระสอบทราย สองกระสอบ
ค่ะ
จมอยู่ใต้สะพานมัฆวาน แล้วสะพานมัฆวานแถวนั้นใครอยู่
ค่ะ
ใช้มีดตัดออกนำขึ้นมาก็พบโครงกระดูกมนุษย์ตั้งแต่ช่วงเอวลงมาอยู่ในสภาพเปื่อยยุ่ย แล้วก็เลยพบกะโหลกพอไปตรวจหานะ บัตรประจำตัวพนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรสหกรณ์การเกษตร ชื่อ <coughs> นายชาญสิริชาวนาใต้ จมอยู่ใกล้บริเวณพบโครงกระดูกแต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับโครงกระดูก หรือเปล่านะ ก็ ในนี้อ้างว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนตอนนั้นมัน มันอยู่ในเดือนไหนมิถุนาก็เรียกว่า บริเวณก็ก่อน ก่อนทำรัฐประหารเนี่ย
ค่ะ
อย่าลืมว่าทำรัฐประหารนั้นเนี่ยก็ยังอยู่กันนะ
ค่ะ
ยังอยู่กันนะยี่สิบสองพฤษภา
ยังอยู่ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนก็แปลว่าคงจะเสียชีวิต ก่อนหน้าพฤษภาเนี่ยไปประมาณหนึ่งเดือนนั่นแหละ
ค่ะ
นะก็อาจจะเป็นเมษา
อืม
มีนาเมษา นะ
ที่เรา
ก็ คำถามก็คือว่า นี่ก็เป็นอันที่สี่
แล้วมันเงียบหายไปไหนค่ะ
นี่ก็เป็นสี่
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ประชุมกันมันสามรายนะตอนนี้ก็เท่ากับเป็นสี่
ค่ะ
ถามว่าเราไม่ได้พูดถึงปีห้าสามนะ
ค่ะ
เนี่ยเราพูดเฉพาะ
ใกล้ๆเลยเนี่ยนะคะ
ใกล้ๆเนี่ยแหละห้าเจ็ดเนี่ยแหละ
อืม
ก็คือไล่มาตั้งแต่มกรา ปีห้าเจ็ดพูดง่ายๆก็ช่วงชุมนุม
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้ตอนที่เรามีการเลือกตั้ง เลือกตั้งเดือนกุมภา
ค่ะ
ความพยายามจะ
เบรกการเลือกตั้ง
จัดการ การเลือกตั้งล่วงหน้าและการเลือกตั้งจริงเนี่ยในวันที่สองเนี่ย มันอยู่ในสถานการณ์ที่พุ่งสูงของใครคำถามก็คือว่า ฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจเนี่ย ทำไมไม่พูดถึงคดีเหล่านี้เลย
ค่ะ
อาอาจารย์ยังไม่พูดถึงปีห้าสามปีห้าสามก็ต้องเอามาพูดกันเหมือนกัน นะอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไปพูดย้อนหลังหรือเปล่า นะแต่ว่าเราพูดเนี่ย ก็คือว่า เรากำลังจะพูดถึงเรื่องการปรองดอง
ค่ะ
ใครจะตายกี่คนเนี่ยต้องได้รับความเป็นธรรม
อืม
ทหารตำรวจ ประชาชน ไม่ต้องพูดว่าสีเสื้ออะไรเพราะคนที่ตายตรงอย่างเนี้ย
ค่ะ
เราไม่มีใครรู้ อาจจะเป็นพวกเขากันเองก็ได้
อืม
อาจจะเป็นพวกเขากันเองทะเลาะเพราะว่าเท่าที่อาจารย์ทราบเนี่ย มีความพยายามที่ตอนนั้นเนี่ย ให้หมู่ผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งเนี่ยออกไป เป็นการตกลงของ ฝ่ายผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ คืออาจจะมีความขัดแย้งกันเองเป็นพวกเดียวกันก็ได้
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นประชาชนธรรมดาที่หลงเข้าไป หรืออาจจะเป็นเสื้อแดงก็ได้ นี่คือประชาชน เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราพูดเพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับประชาชน แล้วถ้าทุกอย่างมีความเสมอหน้า มันถึงจะพูดเรื่องการปรองดองในอนาคตได้นะ
ค่ะ
แต่ถ้ามันไม่มีความเป็นธรรมเนี่ยมันมันพูดเรื่องการปรองดองไม่รู้เรื่อง
อืม
แน่นอน
ค่ะ
นะนี่นี่จึงเป็นเรื่องที่ว่า เมื่อพูดถึง ระเบิด ก็ไปไล่ย้อน ว่ามันเหมือนกับระเบิดของพวกเสื้อแดง พูดถึงพวกที่มาประท้วงรัฐบาลปีห้าสาม พูดเหมือนกับพวกที่มา ประท้วงนะก็คือมาต่อต้านผู้ประท้วงใช้คำว่ามาต่อต้านผู้ประท้วง
มันเป็นการสรุปที่เร็วไปไหมคะท่านอาจารย์ มีแค่หลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เรา เรา อันนี้มันเป็นสมมติฐานมากกว่า นะแล้วโยงว่าน่าจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันคำถามว่างั้น สี่กรณีนี้ จะว่ายังไง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวัดเสมียนนารีไม่ว่าจะเป็นคุณยืนนินล่า
อืม
นะคะรวมทั้ง ที่เจอนะที่เจอล่าสุด
ค่ะ
วันที่สองอ่ะก่อนหน้าหนึ่งวันนั้นมันก็กระดูกศพนะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ที่ที่บอกว่า เจอเจอเดือนมิถุนายน
ค่ะ
นะคะ ก็คือหลังจากที่อ่า มามามีการยึดอำนาจรัฐประหารแล้ว
รัฐประหารแล้ว
เราเอาใกล้ๆนี่แหละ นะมันก็ต้องให้ความเป็นธรรมก็คือมีการรื้อฟื้นคดี อันนี้นี่ไม่พูดถึง ก็ โอเคคือคุณจะเอาเป็นเอาตายกับคดีไหน ก็ควรจะให้เหมือนคดีอื่นๆเหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะนั้นเราไม่อยากจะให้ มีทัศนคติหรือมีแบบมีอคติ ที่เกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
พอมีอคติเกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็พูดอย่างรวดเร็วก่อนที่จะมีข้อมูลเพียงพอ
อืม
มันก็ทำให้คนเนี่ยมันคิดได้ว่าอ๋อ ยังไงมันก็ กลายเป็นถูกเหมารวมนะเหมารวมเพราะนั้นนี่แค่สี่กรณีใกล้ๆไม่ไปยกไกลๆ
ค่ะ อืม
นะ อาจารย์ไปฟังคำพูด ของพวกซึ่งวันหลังเราจะมาคุยคือ มีขณะนี้เนี่ยองค์กรเอกชนจำนวนหนึ่งวันก่อนอาจารย์เห็นรายงานในประชาไทย
ค่ะ
ในประชาไทยเนี่ยเขาเอามีสมชายหอมละออมีจรอึ้งภากรและมีคนอีกจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะเป็นพวก เอ็น จี โอ แล้วมาวิเคราะห์
ค่ะ
จำสมชายหอมละออได้ไหม คอป ปรากฏว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนทัศนคติเพราะว่ามันเพิ่งมี paper ของคนต่างประเทศ พูดถึงระยะเปลี่ยนผ่านแล้วถ้าหนูจำได้อาจารย์จะพูดถึงระยะเปลี่ยนผ่านตลอดถูกไหมคะ แล้วก็เราบอกว่าเดี๋ยวนี้ฝรั่งเขาพูดชัดเจนเลย ว่ามันเป็นความขัดแย้ง ระหว่าง rural กับ urban ระหว่างคนชนชั้นล่างในชนบท
ค่ะ
กับคนเมืองหรือชนชั้นกลาง
ค่ะ
คือพูดตรงๆว่าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นพูดแบบแบบที่พวกนี้พูดว่าระหว่างพวกหนึ่งเอาความดีเป็นสำคัญ
อืม
กับอีกพวกหนึ่งเอาเสียงส่วนใหญ่เป็นสำคัญ
ค่ะ
เห็นไหมเขาไม่ได้พูดอย่างนี้
ค่ะ
เขาไม่ได้พูดอย่างนี้ระหว่างเอาความดี เขาจำเป็นต้องยอมรับว่าทั้งโลกเนี่ย มันคิดตรงกันแล้วว่ามันเป็นความขัดแย้งทั้งในเชิงชนชั้นและแนวคิด
อืม
นะทั้งในเชิงชนชั้นและแนวคิดนั่นก็คือความขัดแย้งระหว่างชนชั้นกลาง ในเมือง
ค่ะ
กับ คนชั้นล่างในชนบท
ค่ะ
นะไม่ต้องพูดถึงคนชั้นบนนะไม่ต้องพูดถึงคนชั้นบนทีนี้ปรากฏว่ากลุ่ม เอ็น จี โอ เหล่านี้รวมทั้ง คุณสมชายหอมละออก็ออกมาคล้ายๆพูดเหมือนกันอาจารย์ก็งงเฮ้ย เมื่อก่อนคุณไม่ได้พูดอย่างนี้นี่แต่ตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเนื่องจากพวกกลุ่ม
อืม
เอ็น จี โอ เหล่านี้เขาทำงานกับกลุ่มเสรีประชาธิปไตย แล้วก็ได้รับทุนอุดหนุน และสัมพันธ์กับกลุ่มพวกเสรีประชาธิปไตยทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาไม่เอาด้วย
อืม
เลยไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนเสียง
ต้องเปลี่ยนท่าทีเหรอคะ
หรือยังไงแต่อาจารย์อ่านแล้วงงมากเพราะว่าก่อนหน้านี้คอปนะมีแต่ไปเขียนใส่ร้ายป้ายสีเรานะ
อืม
ว่าโดยเฉพาะชุดอนุ กรรมาธิการค้นหาความจริงเนี่ย
อืม
ว่าเรามีชายชุดดำเอาชุดชุดดำไปวางระเบิด
ค่ะ
อของที่พันเอกร่มเกล้า แล้วก็มีชุดดำที่นั่นที่นี่
ค่ะ
นะเราก็ต้องไปคุยจนกระทั่งอาจารย์ต้องไปทะเลาะกับไอ้ไอ้แบรดอดัม
ค่ะ
บอกมันไม่ใช่นปชนั่นมันไม่มี
อืม
นะแล้วก็อธิบายให้ฟังว่า ไอ้ตรงของพันเอกร่มเกล้านะนปชไปทำได้ยังไงเพราะไอ้บ้านหลังนั้นเนี่ย มันคนเสื้อแดงมันกระโดดข้ามไปไม่ได้
ค่ะ
แล้วรถถังทหารเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วรถถังทหารเนี่ยมันเขายืนขึ้นแล้วมันสูงนะ
ค่ะ
สูงกว่ารั้วบ้านนั้นอีก ตอนนี้เอาเป็นว่าท่าทีเปลี่ยน ท่าทีเปลี่ยนแต่ว่าเขาพูดคำหนึ่งนะ ซึ่งทำให้เรามองก็คือว่า เขายังมองเหมือนเดิมเขาบอกว่าแต่คนไทยขัดแย้งไม่ได้ฆ่ากันตายเป็นเบื่อ
อืม
ไม่มีการถูกฆ่าตายเป็นเบื่อแบบต่างประเทศ
ค่ะ
ปีห้าสามคุณว่ายังไม่ฆ่าตายเป็นเบื่อเหรอ
คำว่าเป็นเบื่อของเขาคือจำนวน
อ่าปังก็คือคือหมายถึงว่ามันไม่มีคนถูกฆ่าตายจำนวนมาก
ค่ะ
นี่ เขาก็ไม่ว่าจะเป็นทหาร หรือว่าจะเป็นประชาชนรวมแล้วเนี่ยอย่างต่ำนะเก้าสิบเก้าศพนะ
อืม
เก้าสิบเก้าศพแปลว่าเขาคิดว่ามันน้อย
ค่ะ
มันต้องเอาหลายพัน
อืม
หลายหมื่นหลายแสนได้ยังไง เก้าสิบเก้าศพมันก็มากแล้วลองเป็นลูกหลานพี่น้องคุณดูสิ
ค่ะ
คนไทยนะสังคมไทยรับไม่ได้ กับการสูญเสียขนาดใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าเขาก็ยังมอง ว่านี่มันเป็นการสูญเสียเพียงเล็กน้อยเพียงเล็กน้อย
เล็กน้อยเหรอคะ อืม
แต่ว่าท่าทีเนี่ยเขาเขาก็เริ่มเปลี่ยน แล้วให้มาตรวจสอบว่าในหมู่พวกเขาก็มีระบบอุปถัมภ์อยู่หรืออย่างไร เพียงแต่เขามองว่าเอาเข้าจริงประชาชนก็ขัดแย้งกับ ชนชั้นนำไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็
ค่ะ
ประเด็นพวกความขัดแย้งเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดมากในวันที่พูดเรื่องทิศทางประเทศไทยเพราะว่าวันธรรมดาเราก็ส่วนมาก
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาเรื่องการเมืองและสถานการณ์นะ
ค่ะ
รวม